ดอกเบี้ยดีโดนใจกับเงินฝากประจำ 14 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.1% จากธนาคารกรุงศรีนะครับใครสนใจอัตราดอกเบี้ยนะครับช่วงนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างปรับสูงนะในหลายหลายแคมเปญของแต่ละธนาคารเพราะนั้นเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทั่วประเทศนะครับสามารถที่จะเปิดบัญชีได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญรับสถานะเพิ่มนะครับกรุงศรี Exclusive เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 5 ล้านบาทและรับสถานะเพิ่มกรุงศรีพรามนะครับเมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 1 ล้านบาทนะครับสำหรับตัวแคมเปญเงินฝากประจำกรุงศรี 14 เดือนรับดอกเบี้ยสูงนานนะครับปลอดภัยสูงเสี่ยงน้อยเงินต้นไม่หายผลตอบแทนแน่นอนใครๆก็ฝากได้นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.1% ต่อปีเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ เงื่อนไขนะสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีต้องได้รับความยินยอมให้เปิดบัญชีจากบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองตามกฎหมายเท่านั้น 2. จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากเงินในครั้งต่อไปต้องไม่น้อยกว่า 10,000 บาท 3. กรณีฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะฝากผ่านนะครับ kma กรุงศรีแอปนะครับหรือช่องทางอื่นๆของธนาคารได้แต่อย่างใด 4. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยและโอนเงินดอกเบี้ยนะครับหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น 5. ถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นอย่างใดให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากเป็นเงินฝากประจำ3เดือนตามประเภทของลูกค้าโดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุเงินฝากนั้น 6. กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากโดยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน3เดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากเป็นการถอนเงินที่ถอนไว้ที่ฝากไว้ตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ย เงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากนะครับของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนวันที่ฝากไว้จริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ดังกล่าวข้างต้นหลังหักดอกเบี้ยนะครับรวมภาษีหัก หลักหน้าที่จ่ายนะครับที่รับไปแล้วก่อนหน้านั้นทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวได้ที่กรมสรรพากรนั่นเองนะครับ 7 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศและระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ 8 เงื่อนไขการรับสถานะกรุงศรี Exclusive และกรุงศรีพรามเป็นไปตามที่กำหนดก็คือกรุงศรี Exclusive เนี่ยต้องฝากตั้งแต่ 5 ล้านขึ้นไปรับไปเลยนะครับกรุงศรีพรามฝากตั้งแต่ 1 ล้านขึ้นไปก็รับสิทธิ์ไปเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองดูนะและเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการโอนเงินล่วงหน้าของกรุงศรีโมบายแอปนะครับรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวท้ายคลิปมีบอกนะครับ ขั้นตอนการโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีโมบายแอปนะครับขั้นตอนที่1นะเราก็ต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันของเราแล้วก็เข้าไปที่โอนเงินบัญชีด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนที่2กดเลือกบัญชีออมทรัพย์ที่ต้องการจะโอนเงินตั้งออกนะ ขั้นตอนที่3นะครับกดเลือกเงินฝากนะที่เราจะโอนเข้าไปเป็นประจำ ทุกเดือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วก็เลือกบัญชีปลายทางไปนะครับเพื่อจะตั้งโอนนะ ขั้นตอนที่4ระบุจำนวนเงินที่ต้องการตั้งโอนจากนั้นก็กดถัดไปขั้นตอนที่5นะครับเราก็ต้องตั้งเวลาก่อนจะโอนทุกวันไหนนะครับเวลาไหนนะครับ6ต้องตั้งเวลาแบบประจำเลือกทุกเดือนจากนั้นก็บันทึกนะครับเริ่มต้นและสิ้นสุดการโอนแล้วก็กดบันทึกนั่นเองขั้นตอนที่8ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนในการโอน นะครับขั้น ง่ายๆแค่นี้เองนะครับไม่ยากอะไรเลยในขั้นตอนการโอนขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนมาณที่นี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามโทร1572นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.สามารถไปที่ธนาคาร กรุงศรีนะครับทุกสาขาได้เลยนะไปเปิดบัญชีไปบอกเขาเลยว่าจะเปิดบัญชี เงินฝากประจำ14 เดือนดอกเบี้ยสูงนะดอกเบี้ย 2.1 นะครับบอกเขาเลยและเดี๋ยวมีเงินฝากประจำประเภทอื่นนะครับเราจะมาคุยกันอีกส่วนการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวคงเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ